สบายดีทุกคน สบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเที่ยงๆ ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับดาบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วทุกคนที่ดาจะได้อยู่ไฮ่นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ดามานำมัน เพิ่นว่าใกล้สิได้ดำนาแล้วอะ ยังอีกสองมื้อสามมื้อก็ได้ดำแล้วทุกคน แม่ดาก็เลยมาเพื่อดาเมือทุกคน ก่อนเมือกะดากะสิพาทุกคนไปหาอันนั้นทุกคน ไปหาผักหนาม ไปหาย่องแคนก่อนทุกคน เอามือตุน ตุนอันกินไว้ทุกคน เพราะว่าดำนานี่ก็เพื่อสิแล้วก็โอ้ยหลายเดือนทุกคน หาเบิ่งแนวกินแนวอยู่ก่อนทุกคน ไปลุยกันเลยทุกคน มันแก่มาแล้วทุกคน แบบบ่มีคนมาเอามันไปเลยนะทุกคน ดอกเดียว ทุกคน เห็นนกแขมทุกคน แซ่บกว่าหน่อไม้อีกทุกคน อันนี้นะ รสชาติมันหวานๆ ทุกคน ตอนนี้เห็นเหลือกินได้เอาให้หมดทุกคน เพราะว่าฮอดช่วงดำนาแล้ว จะบ่มีเวลาหากินทุกคน หมดแล้ว ป๊าโท้ งามเด้ทุกคน นี่ โอ้ หน่องามอีหลี แข็งทุกคน บ่สู้เอา เข้าป่าหายอดแคนต่อบัดนี้ทุกคน ป้า ยอดงามอีหลี ฮกเด้ แต่ป่าพุ้น หมากไฟทุกคน แต่สองสามหมากนะ บ่แซ่บดอก เบิ่งนี่เสีย ไปชิมเบิ่งก่อน ยังหวานอยู่ เอาเห็ดทุกคน เห็ดที่เหลือเนาะ เห็ดข้าวแป้ง เท่าแล้ว
ยำหนังเฮงบ่ได้นะ
ทุกคนดากกลับมาแล้วแต่หาผักนะทุกคน ได้ย่องแค่แล้วก็ได้ผักกูดและผักหนาม บัดนี้กะสิเก็บเครื่องมือแล้วทุกคน เมือหาอีจุนก็สิฮ้อนแฮงหลาย <laughs> เครื่องของ เมือซักแว่แล้วก็ พู้นแหละ บาดนี้ประมาณเดือนหนึ่งดำนาแล้วพู้นแหละทุกคน จั่งได้กลับมาอีก ดาก็มาบ่เหิงรอบนี้ ได้มาสามมื้อทุกคน พอดีแม่มานำเฮือมือดำนา <laughs> ดีแต่บ่ได้เอาอีจุนมานำ ไปบาดนี้ เมือบ่แม่
เมือ เมือ เมือปะ
เออ เออ
เห็นเครื่องละ แขนมาต้อนพี่น้อง ย่าละมือขาย
<laughs> อ่ะ สิเรื่องของแม่ได้หลายบ่
เอ้ย ค่ะ เจอ มันก็หลายเติบดิ
เออ ได้หลายเนาะ
เนาะ แขน
เอาหาเสือบ่ก็เลย
ได้เถอะ
เอาได้แต่ผัก
ไม่ชอบบ่
<laughs> บ่ได้ชอบเลย
เออ
ได้ผักกับหน่อแขม
หน่อแขมก็ได้ หน่อเหล้าก็ได้ สี่ห้าอัน
อู้ หน่อเหล้าหลายไปแล้วค่ะ บ่ได้เอา
บ่เอาหน่อเหล้า ญาติอันนั้นบ่เยอะ
ทุกคน ดากะสิได้เดินทางกลับเมือบ้านแล้วบาดนี้ทุกคน เมือหาดำไฮ่ดำนาทุกคน ดำนาแล้ว แล้วกะฟ้าวกลับมาทุกคน ดาคิดฮอดมันแฮงนะ เบิ่งได้งามเด้นะ มันต้นได้นะ กำลังงามเลยทุกคน
งามเลยวะ
ฝนตกริน ทุกคน มาฮอดกลางทางนี้ มาฮอดพี้ก็เหลียวเห็นละโงกทุกคน ไปลงไปเบิ่งทุกคน เฉยๆ นะ ย่านมันหมุนนั่นแหละ ว้าว ทุกคน ว้าว เห็ดละโงก โอ้โห กล้องกะโม่ทุกคน แบบฝนตกรินนะ กล้องดานะโม่ อ่ะ เออ แม่เอา อ่ะ เออ เอาก่อน อู้ งามเลยเนาะแม่เนาะ เอ้ย ยังไม่หัก นี่ ใส่นี่ โคตรงามเลย ไหวหอม พอแก่งแล้วเนาะแม่นี่กันเนาะ
อืม
เลย เจ็ดแปดดอกไหม ไม่เจ็ดดอก แม่ทานนี่เด้อเอาไปหายก็เด้อ
อืม
โอเคพี่ กินเลยกินเลย เฮ้ยทุกคนพอเถอะแล้วจุดเลย